งานวัดเพิกเนี่ยมาดูลิเกเด้อยอมลิเกเมืองโคราชลิเกดังเมืองโคราชดอกไม้มิ่งเมืองตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วยอมวันนี้รับรองความสนุกสนานนะยอมอยากจะมาทำบุญชวนพี่ชวนน้องปู่ย่าตายายพ่อแม่มาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ นะวันนี้โอกาสดีใกล้จะสิ้นปีแล้วนะขอให้สิ่งดีๆนะความโชคดีนะความเป็นมงคลจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมนะสาธุชนพุทธเมธีคนดีเราท่านทั้งหลายนะที่ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลมาทำบุญนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วมากราบย่าโมด้วยเนาะนะวัดเพิกนี่ นะตั้งประดิษฐานย่าโม นะเมื่อวานทำพิธีบวงสรวงแล้วพุทธาภิเษกด้วย
ครับ
นะมาไหว้ย่าโมมาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะมาปิดทองพระประธานนะมาใส่บาตรพระประจำวันนะมาทำบุญถวายสังฆทานนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายให้เจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษที่ได้ล่มหายตายจากไปแล้วนะเพื่ออะไรยอมนะทำบุญอุทิศนะให้บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนะเหมือนเรากตัญญูเนาะนะมาทำความกตัญญูกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักถ้าไม่มีบรรพบุรุษไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีเรา นะดังนั้นตายแล้วไม่ได้ตายเลยยอมตายแล้วก็ทำบุญเลี้ยงดูดวงวิญญาณได้นะยามอยู่ได้เลี้ยงกายยามตายก็เลี้ยงดูดวงวิญญาณนะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านดังนั้นก็เจริญพรนะยอมเนาะ
ครับ
นะวันนี้นะมาชมลิเกมาทำบุญที่นะวัดบ้านเพิกนะยินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนพุทธเมธีคนดีเราท่านทั้งหลายนะเปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน นะมานะทำบุญตักไข่ปลาก็มีโยมนะรางวัลของขวัญมากมาย นะไก่จะหมดอะวิ่งซื้อของสามรอบ <laughs> นะนั่นอนุโมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยมสาธุชน นะร่วมด้วยช่วยกัน นะงานก็ใกล้จะหมดแล้วแหละโยมเดี๋ยวถึงโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่จัดอีกก็
ครับ
นะดังนั้นก็เจริญพรนะญาติโยมพี่น้องนะที่อยู่ภายในบ้านนะพี่น้องนะที่อยู่แถวตลาดนุ่นก็หลายโยมนะเมื่อเช้านี่ญาติโยมมาร่วมทำบุญเยอะ นะสายทานศรัทธาบรรดาสาธุชนนะหลั่งไหลเข้ามานะมาปิดทองพระประธานมาใส่บาตรนะพระประจำวันยอมมาสร้างบุญเนาะ นะมาสร้างบุญ นะบุญเปรียบเหมือนชีวิตยอมนะบุญเปรียบเหมือนเวลา นะหมดบุญก็หมดชีวิตหมดบุญก็หมดเวลาเนาะนะดังนั้นเราอยู่ได้เพราะมีบุญโอ้ นะพระอาจารย์ตายเนี่ย <laughs> เอาซองมาถวายเนาะนะวัดนนหมัน ร่วมทำบุญทอดพระป่าที่นะวัดบ้านเพิกโอ้วัดพี่วัดน้องยอมนะมีงานนี่ก็บอกถึงกัน นะร่วมด้วยช่วยกัน นะวัดเพิกมีงานก็บอกวัดนนหมัน วัดนนหมันมีงานก็บอกวัดเพิก ยอมก๋วยเตี๋ยวหมดยัง
<laughs> ครับขอบคุณครับครับ
เจริญพรยอมนะ
ครับ